โย ว่าไงวัยรุ่น จัดไปครับ แฟนพันธุ์แท้อีซูซุแต่งซิ่งครับ จัดไปกับฉลามบก 2020 4 ประตูนะ Elda LDA ตัวท็อปสุดของรุ่นครับ รถบ้านไม่ 20,000 โล ออกรถ0 บาทรอไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ ฉลามโคตรหล่อชมวัยรุ่น พ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงาม รถเข่าไม่รถจวดให้ชมทุกมื้อครับพี่น้องวัยรุ่น ฝากกดติดตามซ่องน้ำออกรถ0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ผ่อนเริ่มต้น 8,900 ล้อ RE 30ครับ โหลดเตี้ยจัดทรงลงล้อเรียบร้อย ไม่ 20,000 กิโลเมตรโอ้โหดุมแดงพร้อมครอบเบรกแบมโบ โอ้โห ไม่ลั่น ดังแต่ท่อไม่ได้ remap มานะจ๊ะ จบ0 บาทนะรับเงินสดก็จบ0 บาทบ่มีประกันสังคมก็จบ0 บาท ค่าขายก็จบ0 บาทนะหรือจะเป็นรับเงินสดก็จบ0 บาทเพราะว่ามันจัดได้ล้นจัดได้เกินนะคุณสมบัตินะที่ว่าลูกค้าจะได้โปรโมชั่น0 บาทนะหนึ่งนะห้ามติดแบ็คลิสต์ สองนะ ห้ามเช็คเครดิตมาจากที่อื่น ต้องเช็คกับไอเสมเป็นที่แรกนะสามอายุงานผ่านโปร3 เดือนขึ้นไป โอเคไหมนะจบ0 บาทแน่นอน นะฟรีดาวน์ฟรีจองครับ จัดได้ทุกอาชีพนะเกษตรกรค้าขาย พนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มาหาไอ้จบศูนย์รับหมุงรับเหมามาเนี่ยมาไปบางไหนออกยากมาหาไอ้เดี๋ยวไอ้จัดให้ครับพี่น้อง20,000 โล โละในเลอะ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 ยังไม่ได้ล้าง นะสีดำมันเลอะฝุ่นพร้อม นะเดี๋ยวไอ้เสียมล่างให้แต่ว่ารถรอแห้ง20,000 โลพี่น้องโคตรใสครับ ออกรถ0 บาทครับ ปีแรกงวดผ่อน8,900หลังนั้นผ่อนหมื่นต้น FC แคปหน้าจอไอ้เสียมารอเอาส่วนลดไป20,000นะสั่งจองผ่านออนไลน์ฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะขั้นตอนง่ายๆบัตรเบอร์โทรที่อยู่แค่นั้นเดินเรื่องทำสัญญาฮอดหน้าบ้าน ส่งมาแค่ 3 อย่างแค่นั้น โอเคไหมวัยรุ่น สั่งจองกดลิงก์ไลน์ข้างบน พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก้วด้านล่าง เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับวัยรุ่น แก้ว